ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม C สอง หนึ่ง C ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของเซิร์ฟ Japan ครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มกาชาเมกานะครับ ครับเพื่อจะเอาตัวFragaนะครับ ครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม ที จะสุ่มครั้งละ สี่รอบนะครับ สองร้อย เอ็ม ที มันจะแถมหนึ่งโบนัสหนึ่งครั้งก็คือจะได้ห้ารอบครับผม รวมกัน ครับ เริ่มกันเลยครับ อืม โอเคแป๊บนึงผมลืมเปิดเสียง ขอเปิดเสียงแป๊บนึง เปิดแล้วเนี่ย อ๋อ สักครู่นะครับ ขอลดเสียงแป๊บนึง ครับผม ต่อเลยครับ โอ้ ได้Fragaมาแล้วผม โอ้ โชคดีมากเลยครับ เอาอีกสักรอบนะครับผม เสียงอาจจะดังไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ ได้มาแล้วดวง ครับ เรากลับไปเช็คกันในกาลาดนะครับ ว่าได้ตัวอะไรมาบ้าง โอ้ โอ้ โชคดีมากครับ สุ่มสองรอบได้Fragaมาตัวนึง ตัวนี้ตอนนี้มันเป็น meta อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าโมหุ่นดีๆนี่คือแบบยิงคลิกขวาครับ หมุนตัวรอบเดียวตายได้เลยครับ แต่ว่าต้องมี part ดีๆเสริมด้วย แล้วก็มีกันเดอร์ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเลเวลสูงหน่อย มันถึงจะยิงแรง อืมตัวนี้ก็ body ใช้ได้อยู่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพอดีแบบเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ตามไม่ค่อยทัน ที่เหลือก็พอได้อยู่ แต่นี่เกลือ เกลือ เกลือ ตัวนี้เวลาเรากดคลิกขวาครับ มันจะวิ่งเร็วขึ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ยังไม่พอใจครับ สุ่มสักสองรอบแล้วกัน เดี๋ยวให้สามร้อย เอ็ม ที ไว้สุ่มใหม่ ตัวที่ผมอยากได้ ตอนนี้มีแล้ว นี่ครับ ยามาโตะ มันเพิ่ง buff มาใหม่ เวลาเรากดขา เอ ที ครับ มันจะเป็น buff ที่ทำให้มันยิงเร็วขึ้นนะครับ โอ้ยิงเข้าดอกละหลายหมื่นเลยครับ ถ้าโมดีๆ ไปครับ อืม ต่อกันครับ อีกสักรอบหนึ่ง เราได้ไททัน อืม น่าได้ดูบ้างแหละ เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปดูในกระดาษอีกทีนึง โอ้ยหมดไปแล้ว หนึ่งพัน เอ็ม ที คุ้มปะเนี่ย คุ้มแหละ ได้Fragaมาแล้ว เกลือเยอะมา อุ้ย ได้ยามาโตะมาด้วย โอเคครับ คุ้มแล้วครับรอบนี้ เอ้ย ไม่เกลือครับ ไม่เกลือ แยกเลย แยกชิ้นส่วน เอาแขนFragaมาใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่แขนเพิ่มนะครับ มันจะทำให้มันว่า damage มันแรงขึ้นนะครับ แต่ผมยังขาดอีกหลายชิ้นส่วนเลยครับ ที่ทำให้ตัวนี้แรงขึ้นกว่านี้อีก ยังขาด body ดีๆอยู่อีก ที่เหลือก็เหลือแค่อัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนหัว โอ้น้ำหนักเยอะนะเนี่ย ของยังไม่มากครับ เพราะเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่ถึงเดือน เดี๋ยวลองเปลี่ยน อันนี้ดู เปลี่ยนบูทดูสักครู่ เผื่อมันจะได้บินเร็วขึ้น เพราะน้ำหนักมันเยอะ อุ้ย น้ำหนักเยอะกว่าเดิมอีก ลองทำการบินดูก่อน เราเข้าไปลอง damage กัน อืม กดตรงนี้มันแชร์แชร์กันเดี๋ยวต้องไปลองทดสอบ เสียงเกมดังไปขออภัยด้วยนะครับ โอ้หมื่นห้า โอ้สองหมื่น โอเคครับ แต่ว่ายังต้องแต่งอีกเยอะนะครับ เพื่อจะจะได้แรงกว่านี้ ครับผม วันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งอัดคลิปพูดเป็นครั้งแรก ครับ สวัสดีครับ